Guyver มนุษย์เกราะชีวะ
何を求め、なぜさすらい、なぜ生まれて、なぜ生きるのだろう。受け継いだ見知らぬ力で何かを守ることと信じて、闇の中でなくしたものを探して探して、時の中でやがて来る光を待つ、光を待つ、いつかまた会えることを夢見てる。
เอนไซ หน้าที่ของแกหมดลงแล้วแลกไปซะ
ฮะ โช โช โหโช
ทั้งร่างของเอนไซม์และ Guyver ต่างสลายไปไม่เหลือซากแล้ว พวกเราจะเดินทางกลับแล้วครับ
โช มันไม่จริงใช่ไหม
ทุกอย่างเป็นไปตามแผนการ
ตอนที่เจ็ดสิ่งมีชีวิตเหนือปาฏิหาริย์
สิ่งนี้น่ะเหรอ
ครับ นี่เป็น Control Metal ที่ดึงมาจากหน้าผากของ Guyver หนึ่งครับ
ฉันใฝ่ฝันว่าจะได้เห็นความสามารถของมันมานานแล้ว ถ้าหากว่าเราไขความลับของ Control Metal ได้ เราก็ไม่มีความจำเป็นต้องกลัว Guyver อีกต่อไปแล้ว แล้ว unit Guyver สองล่ะ
อ่ะอ่ะ
นักวิจัยของเรายังไม่สามารถไขความลับใดๆของ unit ได้เลย แต่ว่า การที่ได้ Control Metal มาทำให้เราทำการวิจัยได้ ถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วก็ เวลาที่จะไขความลับของพวกเขาได้ก็ค่อยๆใกล้เข้ามาเรื่อยๆแล้ว
ดัดแปลงเสร็จเรียบร้อยแล้วเหรอ อ่า ข้อมูลต่างๆที่ได้จากเกราะของนายเนี่ย ทำให้เราสร้างไฮเปอร์โซอานอยที่แข็งแกร่งกว่าเดิมอีก อีกไม่นาน Guyver ก็จะไม่ใช่คู่ต่อสู้ของฉันแล้ว ฉันอยากขอบใจนะจริงๆ คู่ปรับของฉัน
ปล่อยฉันนะปล่อยฉันสิ
หุบปากแล้วเดินไปซะ
เออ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 
นายเองเหรอที่อยู่ด้วยกันกับเจ้าหนู Guyver ตลอดเวลา ฉันคือผบ.ของโครโนสรีเฮียตฮิวโอ
นี่แกเองเหรอ ที่ทำให้โช ต้องตายเอาโชคืนมาเออ
อย่าลงมือกับเขารุนแรงไปเขาเป็นแขกคนสำคัญของเรานะ
ครับ
โอ้ โอ้ย
ส่วนเรื่องเพื่อนของนายฉันเองก็เสียใจอยู่เหมือนกัน คนที่นายควรเกลียดควรจะเป็นเอนไซน์นั่นต่างหากล่ะ แต่ยังไงก็ตามถ้าหากว่าโชยอมคืนสิ่งที่เอาไปจากพวกเราแต่แรกแล้วก็เรื่องน่าเศร้าเช่นนี้คงจะไม่เกิดขึ้นหรอก
แก แกฆ่าฉันสิเหมือนกับที่แกทำกับโชยังไงเล่า แล้ว
ตอนนี้ยังไม่มีเหตุผลอะไรที่เราต้องทำอย่างนั้น ฉันอยากจะฟังเรื่องของ Guyver คนที่สามที่ช่วยพวกนายเอาไว้
เจ้าหมอนี่คิดว่าเรารู้ว่า Guyver คนที่สามเป็นใครงั้นเหรอเพราะฉะนั้นมันถึงยังไม่ฆ่าเราตอนนี้ ฉันไม่รู้
ถ้านายไม่ยอมพูดแล้วก็ไม่เป็นไร จากนี้ไปฉันจะให้นายค่อยๆบอกทุกอย่างที่นายรู้กับฉันเอง ใช่สินายอยากเป็นร่างทดลองให้กับพวกเราหรือเปล่าล่ะ
ร่างทดลองงั้นเหรอ
นายลองดูนั่นสิ
อ๋อ นี่นี่นี่มันเออเออ
ทุกทุกคนเป็นร่างทดลองของโซอานอยทั้งหมด แต่กว่าครึ่งทั้งหมดต้องตายไปในระหว่างที่ดัดแปลงอยู่ ร่างทดลองที่นำยูนิตหนีออกไปเพราะนั่นก็เป็นร่างทดลองที่มาจากที่นี่
นี่พวกแก ไม่ใช่แค่เป็นสัตว์ประหลาดในร่างมนุษย์แต่ยัง ทำให้มนุษย์กลายเป็นสัตว์ประหลาดไปอีกด้วยแล้วเนี่ย เออเออ พวกแกเห็นชีวิตคนเป็นอะไรกันเนี่ย
พวกที่ทนเห็นการดัดแปลงไม่ได้ถือว่าเป็นพวกใช้การไม่ได้ ถ้าแค่นี้ยังทนไม่ได้ก็ไม่ควรมีชีวิตอยู่ต่อไป
ว่าอะไรนะ นี่พวกแกจะสร้างเจ้าสัตว์ประหลาดพวกนี้ไปเพื่ออะไรกันน่ะ
อืม ฉันจะบอกให้ก็ได้ เพราะยังไงนายก็ต้องถูกดัดแปลงอยู่แล้ว อีกไม่นานที่นี่จะถูกจัดตั้งให้เป็นโรงงานผลิตขนาดใหญ่ ทางสำนักงานใหญ่เองก็ต้องเร่งทำการวิจัยเพื่อพัฒนาโซอานอยด์ที่แข็งแกร่งกว่าเดิม โดยอาศัยข้อมูลที่มีอยู่ที่นี่ เมื่อได้จำนวนโซอานอยด์ที่เพียงพอ เราก็จะส่งมันไปยังประเทศต่างๆทั่วโลก หลังจากที่พวกมันแทรกซึมเข้าสู่องค์กรประเทศนั้นๆได้แล้ว เราก็จะเริ่มลงมือพร้อมกันในวันเวลาที่เหมาะสม ลองคิดดูสิ เกิดมีสัตว์ประหลาดที่เป็นอมตะ มีพลังที่สามารถทำลายรถถังได้ ปรากฏตัวขึ้นที่องค์กรกลางบริหารประเทศ รับรองไม่เกินหนึ่งวัน ทั้งการทหารและการปกครองต้องตกอยู่ในกำมือของพวกเรา และดาวดวงนี้ ต้องกลายเป็นของพวกเราโครโนส นี่เป็นกลไกสำคัญก้าวหนึ่งซึ่งจะเปลี่ยนโฉมประวัติศาสตร์มนุษยชาติก้าวที่นำไปสู่ประวัติศาสตร์ของมนุษย์สายพันธุ์ใหม่
เปลี่ยนโฉมเป็น มนุษย์สายพันธุ์ใหม่อย่างนั้นเหรอ
ใช่ ผู้อยู่อาศัยใหม่ของโลกใบนี้ไง
สารรูปอย่างนั้นน่ะเหรออัปลักษณ์แบบนั้นเนี่ยนะ
ถูกต้องแล้ว มนุษย์ควรจะมีร่างกายอย่างโซอานอยด์นะสิ ทำไมน่ะเหรอ ก็เพราะว่ามนุษย์เกิดมาเพื่อถูกพัฒนาให้เป็นโซอานอยด์อยู่แล้วยังไงล่ะ
โซ โซอานอยด์เป็นร่างที่ควรจะเป็นของมนุษย์
บ้านทากะค่ะ อ้าหนูมิสกิจัง รอเดี๋ยวนะจ๊ะ นัสกิจ้าโทรศัพท์จ้าลูก แม่วางโทรศัพท์ไว้ตรงนี้นะ
ค่ะ นัสกิพูดค่ะ อ๋อ มิสกิจัง มีอะไรเหรอจ๊ะ เทสึโร่เหรอ วันนี้ยังไม่เห็นเลยนะ มีอะไรเหรอ
วันเนี้ยพี่ยังไม่ได้กลับบ้านเลย โทรไปบ้านโชโชเขาก็ไม่อยู่
โชคุงด้วยเหรอ ถ้าอย่างนั้นบางทีสองคนนั่นอาจจะกำลังเดินเล่นอยู่ที่ไหนก็ได้นี่ ไม่เป็นไรหรอกจ้า อย่าห่วงไปเลยนะ นะ
ค่ะ นั่นสินะ เออ <laughs> ขอโทษด้วยนะคะ ที่โทรมารบกวน ค่ะ ค่ะ ราตรีสวัสดิ์นะคะ เอ๊ะ อะไรนะ
มิสกิ
นั่นมัน นั่นมันดูไม่เหมือนกับของที่ถูกสร้างขึ้นเลย
เปิดสิ ฉันบอกให้เปิดไงเล่า นี่นะนี่นะ ไม่มีใครอยู่ข้างนอกเลยเหรอเปิดประตูสิ เออเออเออฉันไม่ยอมให้พวกแกเอาฉันไปเป็นร่างทดลองหรอกอีกเดี๋ยวโชก็จะ โถโช โช นายถูกฆ่าเพราะว่าฉันแท้ๆเลย วันนั้นถ้าฉันไม่พูดแบบนั้นออกไปแล้วก็คง โช มีเวลาว่างไปกับฉันหน่อยได้ไหม โอ้ยผิดคาดแฮะ เบากว่าที่คิดเอาไว้เยอะเลย
วางไว้เถอะ
ฮะ
บางทีเจ้าของอาจจะหามันอยู่ก็ได้นะ ทิ้งมันไปเถอะ ผมรู้สึกว่ามันอันตรายยังไงก็ไม่รู้นะ
เออเออเอานะเอานะเออเฮ้ย
เออฮะ ดูเหมือนว่า ผมจะไปถูกสวิชมันเข้าแล้วอ่ะ
เออเออ โอ้ย
ฮะฮะฮะ
เป็นความผิดของฉันเอง ของฉันเอง ยกโทษให้ฉันด้วยนะชอ ยกโทษให้ฉันด้วยยกโทษให้ฉันด้วย
ฮะ กล้องวงจรปิดที่ห้องนิรภัยถูกตัดสัญญาณ
เอ้ามีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าเนี่ย
ห้องนิรภัยได้ยินแล้วตอบด้วย ห้องนิรภัย
ไปตรวจสอบดูกันดีกว่า
อืม
หืม
มีอะไรอ่ะ
Control Metal ปล่อยพลังงานไฟฟ้าออกมา มันน่าแปลกทั้งๆที่ทุกอย่างน่าจะหยุดชะงักหมดแล้ว
เฮ้ยดูสินั่น
อะไรกัน นี่มันอะไรกันเนี่ย มันยังทำงานอยู่อีกเหรอ เรื่องนี้มันเป็นไปได้ยังไง
ดูเหมือนมีบางอย่างซึมออกมาด้วย
มันแผ่ขยายพลังออกมาเร็วจนน่ากลัวนี่มัน รีบแจ้งห้องบัญชาการโดยด่วน
อ๋อได้ พอมาจะ
อะไรกันนี่มันโครงสร้างกล้ามเนื้อของ Guyver นี่นะ ถ้าหากมีชิ้นส่วนโครงสร้างติดอยู่กับ Control Metal แล้วล่ะก็มันจะสามารถขยายตัวเองได้แต่ว่าเรื่องนี้มัน ฮะ ฮะ
พลังฟื้นตัวที่น่าทึ่ง ตามที่คาดการไว้เลยน่าสนใจมาก
ฮะ
นั่นมันเสียงอะไรอะ
กล้องวงจรปิดที่ห้องนิรภัยรับภาพไม่ได้ตั้งแต่เมื่อครู่แล้วล่ะครับ
แถมยังติดต่อไม่ได้ด้วยครับ
ว่าไงนะ
อ่าอ่า โอ้โหอะไรเนี่ย รีบเอาประตูลงเร็วเข้า
ครับได้เลย
เตรียมรับมือเร็วเข้า
มันมาแล้วระวังตัวกันด้วย
นี่มันเรื่องอะไรกัน
Guyver ครับ มันปรากฏตัวขึ้นที่บล็อกเจ็ดทางห้องนิรภัยครับ
Guyver สามโผล่หัวออกมาแล้วเหรอ ไปเซอร์บิบุตร คราวนี้ต้องจัดการมันได้แน่
ครับ
ถ้าเราสามารถจับตัว Guyver สามได้แล้วก็ unit ทั้งสามอันก็จะตกอยู่ในมือของเรา
จากหน่วยดัดแปลงซอนายบล็อกสองครับ ตอนนี้เออกายไกเวอร์มัน
อะไรนะ
Guyver กำลังทำลายโมเดลเอนไซม์ที่กำลังดัดแปลงครับเอื้อ
Guyver สาม ก็แล้วที่บล็อกเจ็ดแล้วมันใครกัน
ที่บล็อกห้ามีการจับภาพได้ครับ
ฮะ Guyver หนึ่ง
ขณะนี้ Guyver กำลังเคลื่อนตัวจากบล็อกห้าไปยังบล็อกสี่ครับ มันพังกำแพงแล้วก็มุ่งหน้ามาเรื่อยๆแล้วล่ะครับ
นี่มันเรื่องอะไรกันแน่ มันคืนชีพขึ้นมาได้ยังไงแล้วเนี่ย
คงหมดเท่านี้สินะปล่อยพวกมันเอาไว้อาจจะทำให้ลำบากทีหลังก็ได้ เสียใจด้วยนะ
น่าตกใจเหลือเกินแกตายไปแล้วไม่ใช่เหรอฮะ <laughs> แต่ก็ดีหวังว่าแกคงจะดีใจนะที่ได้เจอกับฉันในตอนนี้ ลงนี่ซะ <laughs> กรงเล็บอันนี้เป็นแบบเดียวกับใบมีดความถี่สูงของแก แล้วก็ เป็นไง ไม่คิดเลยสิว่าแม้แต่เมกาสแมชเชอร์ก็ถูกติดตั้งไว้ด้วย ลุยแล้วนะ ไอ้พ่อ ฮะ เฮ้ย เปล่าประโยชน์หนามเหล่านี้เป็นอาวุธที่ติดตั้งเพื่อทำการโจมตีของแกใช้ไม่ได้ผลไง ความสามารถของ Guyver ทำอะไรฉันไม่ได้แล้วล่ะ ฉันจะส่งแกกลับสู่นรกโดยมอบความตายให้แกอีกครั้งหนึ่ง Guyver หนึ่ง จะโหตีเขา ผมบอกเลยครับว่าเปล่าประโยชน์ จ้วงหอยจ้วงทับทับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหนื่อยเออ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  โอ้ย ปูดคอยปูด ปูดปูด โอ้โอ้ยรั่วโอ้ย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 ขาดโอ้ยโอ้ย
อืม แม้แต่ไฮเปอร์โซอานอยที่อัปเกรดมาแล้วก็ยังไม่สามารถล้ม Guyver หนึ่งได้
Guyver หนึ่งตอนนี้เข้าสู่บล็อกสามแล้วครับ
ริสเกอร์ล่ะผู้ตรวจการริสเกอร์ทำอะไรกันอยู่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เซอร์บิบุต เรสเกอร์เหรอโอ้ยช่วยฉันที แต่ไปตอนนี้มันก็ยังทันอยู่นะโอ้เร็วเข้าพาฉันไปที่แท้งทดลองที
ได้บอกว่าฉันเป็นคู่ปรับไม่ใช่เหรอ
อ่า อ่า
ให้ฉันเป็นคู่ปรับ
โอ้ย
ที่คิดอย่างนั้นก็มีแต่นายคนเดียวเท่านั้น ฉันไม่เคยคิดว่านายเป็นคู่ปรับฉันเลยแม้แต่ครั้งเดียวนะ
แปลงร่าง จะทำอะไรโอ้ เรสกา
เจ้าหมาขี้แพ้ น่าอับอายเหลือเกิน
เออเออ เออ นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะ ว้าเออ เออ เออ เอ้ยเออฮะฮะ ฮะ เออ ไกเวอร์ เฮ้ยโช โช โช นี่คือนายจริงๆใช่ไหมฮะ
ปาฏิหาริย์ได้เกิดขึ้นท่ามกลางความปั่นป่วน ก่อนที่โชและเทสึโร่จะหลบหนีตามแผนการที่ได้วางเอาไว้ กิวโอได้เล่าเรื่องตัวตนของผู้ที่สร้างทุกอย่างขึ้นมา ริสเกอร์กำลังหลงไหลในพลังที่ได้รับ ท่ามกลางความคิดต่างๆ นานาของเขา ระเบิดพลีชีพลึกลับ ก็ได้เริ่มทำงานขึ้น ตอนต่อไป ตึกระฟ้าสั่นไหวอย่างรุนแรง ในยามที่กงล้อแห่งแสงบิดเบี้ยว สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ